เอา
มันอยู่เจ้าหรือว่าบ่นี่ฮะ
คลอดลูก ลูกผิดท่า ซอยลูกออก มดลูกพัทลัก <laughs> โอ้ เดี๋ยวให้เพิ่น ปัญหาบัดนี้เด้อ ต้องลูกให้เพิ่นได้กินนมเด้อบัดนี้เด้อ นมน้ำเหลือง เดี๋ยวเพิ่นมื้อแลงต้องให้ได้กินเด้นี่ อีกจักชั่วโมงหนึ่งนี่ ฟ้าวให้ได้กินเด้อ
ต้องสร้างคอกนี่ไปแล้ว อยู่ที่กินบ่
มันถ้าบ่ได้กินนมน้ำเหลือง ลูกเพิ่นก็สิเมื่อยอ่อนแอแล้วบัดนี้ ครับ แล้วก็สองบัดนี้ แม่เพิ่นก็สินมสิเบ่งบัดนี้ เพิ่นก็สิเครียดอีก เฮ็ดให้บางโตคันบวมแฮงหลายมดลูกก็เฮ็ดเต้านมอักเสบก็ได้ ครับ ฉะนั้นเฮาต้องให้ได้กินนมน้ำเหลือง เพราะเพิ่นมีแฮงหดตัวโตให้เพิ่นนำนี่ หลายเติบ โอ้
เศร้าเด้ออีนางเด้อ เศร้าเด้อ
มดลูกออก
ฮะ
เบิ่งเด้อพ่อ ย่านสำคัญ ย่านแมงวันนี่แหละ มาตอมเด้อ ย่านแมงวันขี้ใส่ ครับ อ่ะ ปล่อยดู ให้เพิ่นไปหาลูกเพิ่นดู อ่ะ ไปเลียลูกดู ฮู้จักลูกอยู่บ่บัดนี้ ไป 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 ไปหาลูกเพิ่นไป
ไปหา ไปหาลูกแก
เอาให้เพิ่นไปหาลูกเพิ่นเด้ บ่รู้เลยว่าออกลูกนะ ว่าแม่สาวซ้ำ ไปเลยครับ เอาไปหาลูกเพิ่น โอ้ เออ เอา ฮู้จักลูกอยู่บ่บัดนี้ ดึงไว้อ้าย ดึงไว้ ยังมึนอยู่ ยังบ่รู้ทิศอยู่ เอา นี่แหละครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเฮาเด้อครับเด้อ กะถ้างัวเฮากำหนดคลอดแล้วนี่ ถ้าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นจะคลอดลูกครับ ให้สังเกตเบิ่ง เพิ่นจะเริ่มเจ็บท้องเจ็บหยัง เฮาก็ต้องเอาสัตว์ เอางัวเฮาไปไว้หม่องฮ่ม หม่องพื้นที่กว้างๆ บ่ให้เพิ่นเครียดครับ สอง ถ้าผิดสังเกตแล้วน้ำนมเบ่ง อวัยวะเพศเพิ่นบวมแหละ มีน้ำเดิน ผิดสังเกตครับ ถ้าเพิ่นบ่คลอดเลย บ่ออกเลย เพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นเริ่มเบ่งแล้ว ก็แสดงว่าสันนิษฐานว่าเพิ่นน่าจะลูกเพิ่นผิดท่า กรณีผิดท่าบางโตครับ เพิ่นจะถ่วงอยู่ทางใน ถุงน้ำคร่ำจะบ่ออกได้พ่อ กรณีของพ่อนี่ เพิ่นถ่วงอยู่ในครับ ถ่วงอยู่ใน แต่ว่าน้ำคร่ำน่ะแตกอยู่บ่ แตกแต่เฮาบ่เห็น เพราะว่าถุงน้ำคร่ำเพิ่นบ่ถ่วงออกมาทางนอกแตก แม่นบ่พ่อ
ออกกันแล้ว เบิ่งมันไหล
เห็นเพิ่นแตกอยู่บ่
เห็นแล้ว
มันถ่วงออกมาอยู่บ่ ครับ กรณีนี้ครับ เพิ่นถ่วงแต่เพิ่นแตกครับ แล้วบัดนี้ และบ่เห็นตีนสองขา สองขาบ่เห็นครับ หัวก็บ่เห็น ก็แสดงว่าเพิ่นผิดท่าครับ กรณีเคสตัวนี้ เพิ่นคลอดผิดท่าครับ ขาออกขาหน้าสองขา แต่ว่าหัวคอเพิ่นบิดครับ คอพับ กะทำการซอยเพิ่นนะครับ ซอยปรับท่าเพิ่น แล้วก็พากันซอยดึงกับพี่น้องเฮาเกษตรกร พ่อแม่เฮา ซอยเพิ่นจนคลอดออกมานะครับ <coughs> คลอดออกมาแล้ว แม่เพิ่นก็เมื่อย หลังจากที่เบ่งปวดมาหลายชั่วโมงครับ เพิ่นก็เมื่อย เพิ่นก็บ่อยากลุก พอลุกแล้วคลอดลูกออกมา ลูกออกมาแล้วนี่ กะเพิ่นก็เบ่งบัดนี้ เฮ็ดให้มดลูกทะลักออก <laughs> เจอสองงาน <laughs> คลอดผิดท่าแล้วมดลูกทะลักครับ ก็เลยทำการล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ยัดมดลูกเข้าให้เพิ่นครับ ก็ตามที่เห็นเพิ่นก็ลุก หลังจากนั้นก็ลุกนะครับ หลังจากนี้เด้อพ่อเด้อ ให้พ่อพยายามให้เพิ่นได้กินนมน้ำเหลืองเด้อบัดนี้ วิธีการดูแลเบื้องต้นเฮา สำหรับเกษตรกรจะต้องคลอดใหม่จะต้องให้กินนมเหลืองภายในชั่วโมงหนึ่งเด้อครับ เดี๋ยวเพิ่นลุกขึ้นก็พยายามจับลูกเพิ่นใส่นมให้แม่เพิ่นให้ได้ดูดนมน้ำเหลือง ถ้าบ่ได้กินเลยนี่ หรือเลยนานไป ถ้าบ่ได้กินมันเฮ็ดให้งัวเฮาเมื่อย งัวน้อยเฮาเมื่อยครับ แล้วก็บางตัวเฮ็ดให้ไข้ แต่สอง วันนี้แม่เพิ่นจะเป็นมดลูกบวม เพราะว่าลูกบ่ได้ดูด บวม บัดพอเจ็บนมมันจะเกิดความเครียด พอเกิดความเครียดแล้วนี่ เพิ่นก็บ่ให้แม่ลูกกินนม บวมขึ้น บางตัวก็เฮ็ดเต้านมอักเสบได้นะครับ ฉะนั้นจะต้องให้ได้กินนมเหลืองเด้อพ่อเด้อ โอเค โอเค แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวที่เหน็บนี่ให้พ่อเบิ่ง พยายามเบิ่ง อย่า โอ้ ย่างไปตัวนี้ พยายามอย่าให้สังเกตแมงวันนั่นแหละ อย่าแต่แมงวันไปขี้ใส่ครับ กินโป๊ยางนั่น ฮะ โอเคเด้อ แต่อย่าให้สัตว์เฮาเครียดครับ ให้อยู่ทางนอก เพราะอย่าให้เอาเข้าคอกเด้อครับเด้อ อย่าให้เพิ่นเครียด ให้เพิ่นอยู่นี่แหละ พื้นที่โล่งๆ กว้างๆ แบบนี้แหละ โอเคครับ โอเค โอเค